เอาละฮะ เราอยู่กันใน Hungry Shark Evolution นะครับ เมื่อวานนะฮะ ได้ปลดล็อกเจ้าตัว Leo ตัวนี้ไปนะครับ ในราคา 120 อัญมณีนะฮะเขาลดราคาอยู่นะครับ แต่ความตั้งใจจากเมื่อวานเนี่ย คือต้องการจะปลดล็อกเจ้าตัว Sharkzilla นะครับ คือฉลามที่เป็น Godzilla นะครับ มีขาด้วย ซึ่งเราต้องปลดล็อกตัวก่อนหน้าก่อนถึงจะได้ตัวนู้นนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ก่อนหน้าเนี่ยคือก่อนหน้าทั้งหมดเลยหรือเปล่า คือทั้งหมดตรงนี้ที่ผมยังไม่ได้เล่นนะฮะ หรือว่าเฉพาะก่อนหน้าตัวหนึ่ง แต่ถึงแม้ว่าจะสงสัยนะครับ ผมก็ได้ทำการซื้อฉลามมาเลี้ยงเรียบร้อยแล้วทำไมกดไม่ไปเนี่ย ที่เห็นอยู่ข้างหน้าตรงนี้นะฮะ นี่คือเงินจริง ๆ นะครับ ผมซื้อมา 2,000 อัญมณีนะฮะ ตอนแรกเข้าใจผิดคิดว่า 2,000 อัญมณีแล้วก็บวกให้อีก 95% คือน่าจะบวกให้อีกสักพันกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยได้เป็น 3,000 ไม่บวกนะครับ คือ 2,000 นี่คือรวมแล้ว เน็ตๆแล้วนะครับ 2,000 อัญมณี 3,000 บาทนะครับ เสียงอ่อนเลยทีเดียว เรามาลุ้นกันดูนะฮะว่ามันจะปลดล็อกได้หรือเปล่า เจ้าเนสซี่มาก่อน 900 กดแล้วนะ ทำไมไม่มาล่ะกดแล้ว 900 มันต้องเลเวลเต็มอีกไหมอะ กดก่อนแล้วกัน มาแล้วเหรอ มาทำไมมาเงียบๆเลยอะ โอ้ มาแล้ว เจ้า Sharkzilla โอ้โห 900 อัญมณีเอามาเลย ครับผม สามารถขึ้นไปยืนบนเกาะได้นะ สามารถเหยียบพื้นได้นะครับ โอเค 900 อัญมณี อีโวได้ด้วยนะฮะ อีก 1,000 โอ้โห 1,000 เหรอ ดูว่าเจ้า Sharkzilla จะหาเงินได้เยอะแค่ไหนนะครับ มาแล้วตัวยังใหญ่นะเป็นไง เป็นไง งับไปดิ คนไปไหนครับ ขึ้นไปเดินหน่อย เดิน นั่นแหละ <laughs> อยู่ได้ตลอดไหมเนี่ยข้างบน โอ้อยู่ได้ตลอดเลยเหรอ เป็นฉลามที่เดินบนบกได้ อะไรจะขนาดนั้น ลงไปว่ายน้ำ บินก็ได้ นี่เป็นไงเก็บ มีปีกด้วยเหรอ <laughs> 3,000 ซื้อฉลามมาเลี้ยงในราคา 3,000 เอานี่ตัวเดียวกันนี่ อ๋อเหรอ ถึงว่ากัดเราบ่อย โอเค เกิดมาใหม่อีกรอบหนึ่ง แสดงว่าที่เจอบ่อยๆที่เราสู้ไม่ได้คือเจ้า Sharkzilla นี่เอง สงสัยต้องเป็นร่างแบบอีโวก่อนถึงค่อยมาสู้ น่าจะสู้ได้ เงินมันยังไงฮะ เงิน เพิ่งจะได้ 60,000 ดาว ถือว่าเยอะไหมไม่เยอะ เอาชนสิ <laughs> ขึ้นไปเหยียบทำไม โอเค เอ๊ะผมใส่เลเซอร์ไปแล้วนะทำไมมันไม่มา เฮ้ยมีท่าด้วยเหรอ ขวามือฮะ เห็นไหม โอ้ปล่อยเลเซอร์ โอ้โห โอ้โห ไม่บอกตั้งแต่แรกเมื่อกี้ เจอตัวนู้น กระโดดสูงมากเลยอะสูงกว่าตัวอื่นอีก ตัวก่อนหน้านี้ไม่สูงขนาดนี้นะ มันมี cooldown อยู่ เอ้ย เอาอีกแล้ว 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 เดี๋ยวสิ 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 เดี๋ยวก่อน อ้าว ผมกัดเขาได้เหรอ ลำแสงยังไม่มา เดี๋ยวก่อน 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 โอ้โห ทำไมมันตามติดเลยเนี่ยตัวนี้ หมั่นไส้เหลือเกิน เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ขอชาร์จแป๊บหนึ่ง พลังยังไม่เต็ม กินก่อน เดินเดินเดิน เดินเล่น <laughs> เดินชิว double kill ไป ไปไหนแล้วตัวเมื่อกี้ มาสิ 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 เป็นไง เป็นไง โกลัชมาแล้ว โกลัชมา2 ล้าน โอ้โห ไม่ทัน ได้แค่3 ล้าน ยังไงครับ ไงครับ ข้างบนครับ เป็นไง <laughs> สวัสดีทุกคน <laughs> เราขึ้นมาเยี่ยม สบายดีไหม ถ้าอยู่ๆแบบ อยู่ริมทะเล ฉลามขึ้นมาเดินอย่างนี้ จะตกใจหรือว่าจะงงดี ลำแสงมา ลำแสง เป็นไง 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 อ่าฮะ คลาเคน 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 โอ้โห สู้ไม่ได้ What เราสู้คลาเคนไม่ได้ ทำไมอ่ะ เราก็ตัวใหญ่เหมือนกันนะ ต้องใช้ฉลามตัวใหญ่กว่านี้ถึงจะสู้คลาเคนได้ โอ้โห โอ้ แพ้ อ่ะ พอดีเลยจะออกไปใส่ของหน่อย ได้มาประมาณเท่าไหร่ 10,000 กว่า ผมอยากอีโวมากเลยแต่ว่า อัญมณีไม่เป็นใจนะฮะ มันแพงเหลือเกิน <laughs> ใส่ของก่อนใส่ไปแล้วนี่ ทำไมมันไม่มาด้วย ตรงซ้ายสุดเนี่ยเป็นประตูไปสู้กับบอสปูนะครับ ผมลองไปสู้มาแล้ว สู้ไม่ได้นะครับ แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะ พาเจ้าลีโอไปสู้ สู้ไม่ได้นะครับ กัดไม่เข้าเลย เดี๋ยวลองชาร์กจิลล่าดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำไมทนเหลือเกิน สู้ไม่ได้ก็ลองปล่อย ulti ดู เฮ้ย ulti มาสิ มาสิ ที่เผลอเหรอ ฮะ อันนี้อีกตัวหนึ่ง เอาอีกแล้ว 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 ตัวใหญ่อีกแล้ว ตัวใหญ่อีกแล้ว เอ้ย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  เฮ้ย มาอีกแล้ว เอ้ย นี่เป็นไง ไม่ต้องใช้ ulti เลย เก็บดาวหน่อย สวย หมดเลย เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ <laughs> โดนใบพัดสะดุ้งไป2ที ประตูบอส มาเลยเจ้าปู อยู่ไหนอยู่ไหน อยู่ไหน เอ้าใช้ ulti ไม่ได้เหรอ ไงใช้ ulti ไม่ได้ โอ้ ใช้ ulti ไม่ได้เฉย โอ้โหขี้โกงอ่ะ ไปไปไปกลับกลับกลับ <laughs> สู้ไม่ได้ ไม่ยอมไม่ใช้ ulti ไม่บอกก่อน อุตส่าห์มา ไม่ค่อยเจออันนี้เลยอ่ะโกลัช มันน่าจะมาแบบตอนที่ทำ combo ได้หรือเปล่า combo ได้เยอะๆ ตัวใหญ่เหรอตัวใหญ่เหรอ โดนไปเป็นไง เต็ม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 โกลัชมาแล้ว ลงไปเก็บเร็ว เก็บข้างล่างลงไปข้างล่าง โอ้โหได้น้อยมาก ติดนู่นติดนี่ได้มา3 ล้าน ขึ้นไปเลยเก็บดาวให้หมด เฮลิคอปเตอร์เป็นไง ขึ้นไปบนบกหน่อยขวามือ สวัสดีครับทุกคน เอ้ยไม่ไปล่ะ มาตัวเมื่อกี้ไปไหนละ มาซะดีๆ เจ้าตัวใหญ่นี่ไง นี่ไง ulti ไป ulti ไป หิวอีกแล้ว เพิ่งจะกินมานะเนี่ย เจ้าลีโอเจ้าลีโอ บางทีมันกดก็ไม่ค่อยไปนะไม่รู้เป็นอะไร เดินไปเลย นั่นแหละ เอ้ยตัวใหญ่อีกแล้ว สู้เลยแล้วกัน ulti ไม่ต้องโอเค เปรี้ยวจังเลยเออาก็กัด ข้างล่างอีกตัวหนึ่ง ulti เป็นไง เอาอีกแล้วหลายตัวเหลือเกิน เลเวลก็ไม่ up สักที โอ้โหไม่ไหวครับตัวนี้ คลาเคนสู้ไม่โอ้โหเอ้ยปล่อยเหอะปล่อยเหอะโอ้โหหลุดจากคลาเคนก็มาเจอตัวนี้ งับไปเลย โอ้โหเบิ้ลสองตัว ก็ยังชนะอยู่โอเค โอ้โห3 ตัว แกมาจากไหนเนี่ย เอ้ยถ้าชนะเยอะขนาดนี้ level up สักทีได้ไหม โกลัชมาแล้วกินเลย ไอตอนโกลัชก็ไม่ยอมมานะพวกนี้ นี่ข้างล่างข้างล่าง ulti ulti โอ้โหไม่ทันครับ กดใช้ ulti ไม่ทัน ไม่ทันตอนโกลัชผมว่าตัวละครตอนเพิ่งซื้อมาใหม่เนี่ยมันมี คูณเงินให้พิเศษหรือเปล่าเพราะว่าเล่นรอบแรกเนี่ยมันจะได้เงินเยอะมากเป็นพิเศษเลยนะฮะตั้งแต่เมื่อวานแล้ว ตัวที่เพิ่งปลดล็อกมาใหม่อ่ะ <laughs> โดนใบพัด <laughs> เฮลิคอปเตอร์ไม่พัง โอ้โห โดนใบพัดตี โอเคฮะ เดี๋ยวรอบหน้า <laughs> เราจะมากลายร่างเจ้าตัวนี้กัน เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะ เดี๋ยวขอไปฟาร์มเงินด้วย ได้ซื้ออุปกรณ์เพิ่ม